ต่อไปท่านโชติชัย บัวดิษฐ์ครับเชิญครับท่านขอฉาย PowerPoint ผมอนุญาตครับ
กราบเรียนท่านวุฒิสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมโชติชัย บัวดิษฐ์สมาชิกวุฒิสภา 40 จังหวัดระยอง นะครับ กลุ่มชาวสวนเมื่อกี้ชาวนาและตอนนี้ชาวสวนบ้าง นะครับ ทีนี้ ของชาวสวนแต่เรื่อง ดันไปเกี่ยวกับเยาวชนครับ เหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นมา ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงนี้แหละนะครับ ปลายเดือนแล้ว ทีนี้ เรื่องเกิดก็คือ ตอนนี้นะครับถ้าเราดูในสื่อโซเชียลเยาวชนของเรานะครับสำหรับเด็ก4คนนี้นะครับ โดนหลอกไปทำงาน ทางแดนนะครับใช้คำว่าทางแดนไว้ก่อนเพราะมันตอนนี้มันอยู่อีกฝั่งจันทบุรีนะครับ เด็ก4คนนี้ตอนแรกจะ ประกาศรับสมัครงานที่พัทยานะครับเด็กเปิดโซเชียลก็ไปก็รับสมัครงานพัทยาก็มาสมัครก็มีรถตู้มารับจากจังหวัดระยองแล้วก็ไปเปิดบัญชีธนาคารที่ เซ็นทรัลระยองด้วยอีกนะครับเมื่อกี้มีระยองมีของดีแล้วยังมีของดีมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ฉะนั้นพอเปิดหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วประมาณ4ธนาคารต่อคนนะครับเด็กก็ไม่รู้ก็บอกว่าจะจ่ายเงินเดือนผ่านทางนี้ นะครับเมื่อเปิดบัญชีเสร็จก็พาขึ้นรถตู้ นะครับผลสุดท้ายก็ข้ามแดนไปทางจังหวัดจันทบุรีนะครับจะประเทศอะไรหรือไม่หรือโดนตัดไฟหรือยังก็ไม่รู้อีกเช่นกันนะครับดังนั้นเอาเป็นกลางๆไว้ว่าไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับครั้งแรกจะไป2คนนะครับเป็นแฟนกันนะครับเด็กตัวเล็ก2คนนะครับเกิด 2550 ทีนี้พอไปอยู่ ฝั่งต่างแดนแล้วเนี่ยมีหน้าที่คอยสแกนหน้าครับ วิธีการทันสมัยมากครับไม่ต้องทำงานอะไรอื่นรักษาหน้าตาให้ดีนะครับจะให้ร้องไห้ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวสแกนไม่ผ่านสแกนหน้าอยู่2วัน นะครับ บัญชีก็โดนล็อกหมดพอโดนล็อกหมดก็เปิดออนไลน์จากต่างประเทศได้อีกครับ นะครับทำได้ขนาดนั้นนะครับเปิดออนไลน์จากต่างประเทศมาอีก2คนผัวเมียตัวเล็กนะครับ อายุประมาณ17ปีเราเห็นเยาวชนและปวดใจมากนะครับ จากตัวนี้เสร็จนะครับบัญชีโดนล็อกเสร็จก็คือบังคับให้ชวนเพื่อนมา ก็ได้เพื่อนไปอีก2คนนะครับ โตขึ้นหน่อยแต่ วันเกิดนะวันเกิดเดียวกันนะครับพ.ศ.เกิดเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าพอประกาศรับสมัครงานและก็ทำกันเป็นกระบวนการและการเปิดบัญชีทำไมเปิดง่ายนักนะครับ ไปทำงานได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ4คนนี้2คนแรกโดนล็อกแล้วคนที่2 3 4ก็ไปอีกก็โดนล็อก และ2 3 4ก็หลอกต่อมาอีกครับตอนนี้เห็นว่าจะอยู่นั้นนะประมาณสัก30กว่าคน นะครับ30 กว่าคนที่โดนหลอกไปแล้วยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ยังจับได้หรือยังนะครับ หลักฐานนี้นะครับเอกสารนี้ได้ยื่นมากับท่านประธานกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งลงไปในพื้นที่ระยองแล้วนะครับตอนนี้เด็กก็ขาดที่พึ่งพานะครับโดยเฉพาะนะครับตอนนี้พอกลับมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยครับหมายเรียกครับจากจังหวัดขอนแก่นก็มาถึงที่บ้านนะครับเวลาผ่านไปเดือนเดียวจะติดหนี้สินคนละเท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าเป็นหมายเรียกนะครับตอนนี้ต้องการ จะแก้ปัญหาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีก็เลยฝากท่านประธานไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรักษาเยาวชนเรานะครับอยากทำงานผลสุดท้ายก็ต้องไปเป็นแรงงานต่างด้าวที่ต่างแดน ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ